มาดูเรื่องภาษีน้ำตาลกันบ้าง
ครับ
นะคะ ความหวานเป็นไงคะ ความหวานต่ำไหม
พูด ไม่ใช่น้องโบพอพูดถึงความหวานปุ๊บมองหน้าพี่เลยแบบ
ก็ต้องหันมามองหน้าพี่ว่าพี่บอกว่าความหวานน้อยอะไรไม่รู้ช่วงเนี้ย
อ๋อ
วันก่อนพี่พูดหนูจำได้
ความหวานน้อยแต่ว่ากายภาพอาจจะดูไม่น่าเชื่อถือว่ามันหวานน้อยจริงหรือเปล่าใช่ไหม
มาดูเรื่องของการขยายเวลาขึ้นอัตราภาษีความหวานตามปริมาณน้ำตาลในระยะที่
อ่า
3 นะคะ จะมีการขยายออกไปอีก
ครับ
6 เดือนนะ เพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพของประชาชนค่ะ
ครับผม
ข้อมูลล่าสุดนะคะ ด้านนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านออกมาให้ข้อมูลจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อ 20 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ เห็นชอบการขยายเวลาปรับขึ้นอัตราภาษีความหวานตามปริมาณน้ำตาลระยะที่ 3 ออกไปอีก 6 เดือน ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2565 ถึง 31 มีนาคม 2566 เพื่อไปบรรเทาภาระค่าครองชีพของประชาชนในปัจจุบัน แล้วก็จะช่วยให้อุตสาหกรรมเครื่องดื่มที่มีระยะเวลาในการปรับตัวรองรับการปรับขึ้นอัตราภาษีตามความหวานตามปริมาณน้ำตาลระยะที่ 3 ต่อไปนั่นเองค่ะ
ครับผมโดยทางกรมสรรพสามิตนะครับก็ได้มีการเริ่มจัดเก็บภาษีความหวานตามปริมาณน้ำตาลในสินค้าเครื่องดื่มมาตั้งแต่ปี 2560 ครับเพื่อส่งเสริมให้ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมนั้นมีการปรับสูตรลดปริมาณน้ำตาลเพื่อส่งเสริมสุขภาพของประชาชนมาโดยตลอดนะครับโดยมีการกำหนดโครงสร้างภาษีในอัตราแบบขั้นบันไดนะครับสำหรับระยะที่ 1 ก็คือเริ่มเมื่อวันที่ 16 กันยายน 2560 จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2562 ระยะที่ 2 ครับเริ่มในวันที่ 1 ตุลาคม 2562 มาจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 ระยะที่ 3 นะครับเริ่มในวันที่ 1 ตุลาคม 2564 มาจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2566 นะครับต่อมาก็ได้มีการขยายเวลา การปรับขึ้นอัตราภาษีระยะที่ 3 ออกไปเป็น 1 ปีนะครับจากวันที่ 1 ตุลาคม 2564 เป็นวันที่ 1 ตุลาคม 2565 แต่ด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบันครับหากว่ามีการปรับขึ้นภาษีตามกำหนดเวลาเดิมก็อาจจะส่งผลกระทบโดยตรงนะครับต่อประชาชนแล้วก็การฟื้นตัวของภาคอุตสาหกรรมเครื่องดื่มเนื่องจากว่าผู้ประกอบการนะครับอาจจะดำเนินการปรับราคาเพิ่มสูงขึ้นด้วยเหตุนี้ครับกรมสรรพสามิตจึงได้เสนอขยายเวลาการขึ้นอัตราภาษีความหวานตามปริมาณน้ำตาลระยะที่ 3 ออกไปอีกเป็นเวลา 6 เดือนนะครับก็คือตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 มาจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2566 ครับ
ทางด้านดร.เอกนิติทันประภาสอธิบดีกรมสรรพสามิตท่านบอกด้วยนะคะว่าการดำเนินการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตความหวานตามปริมาณน้ำตาลตามที่กำหนดเอาไว้เนี่ยนะคะนอกจากจะเป็นแนวทางด้านสาธารณสุขในการป้องกันควบคุมโรคที่ไม่ติดต่อตามที่องค์การอนามัยโลกแนะนำก็ยังถือได้ว่าเป็นยุทธศาสตร์ของกรมสรรพสามิตที่มุ่งหวังจะเป็นกลไกสำคัญในการวางรากฐานสังคมและสนับสนุนให้ประชาชนในประเทศเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสุขภาพนะคะเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับประชาชนและประเทศชาติสืบไปด้